ฮัลโหลทุกคน วันนี้เดียนขอเสนอเมนูผัดง่ายๆที่ทำทานได้ทั้งบ้าน ผัดหมี่กุ้งกระเฉดนั่นเองจ้ะ เสิร์ฟในถาดปังๆใหญ่ๆแบบนี้เลย ใส่ผักกระเฉดหอมๆผัดกับเส้นหมี่และกุ้ง ทำทีทานได้ทั้งบ้านเลยนะเธอ หรือใครจะนำสูตรเดียนไปขายก็ไม่ห่วงนะคะ ที่เห็นมีร้านขายตามตลาดวิธีทำไม่ยากทำทานเองที่บ้านได้แล้ว เพราะรสชาติทานง่ายเด็กทานได้ผู้ใหญ่ก็ชอบ ไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลยจ้ะ ขั้นตอนแรกโขลกส่วนผสมกันก่อน ใส่กระเทียมลงในครก ตามด้วยพริกแดงจินดา โขลกส่วนผสมให้พอหยาบ เมื่อหยาบได้ที่แล้วนำไปพักไว้ก่อน เรามาแช่เส้นกันจ้ะ นำเส้นหมี่แช่น้ำรอไว้ เทน้ำลงไปให้ท่วมเส้นหมี่เลยนะ คราวนี้วัตถุดิบก็พร้อมแล้ว เตรียมไปผัดกันได้เลย ขั้นตอนการผัดตั้งกระทะรอให้ร้อนสักหน่อย จากนั้นเทส่วนผสมที่โขลกเมื่อครู่ลงไป ผัดให้ส่วนผสมพอหอมนะคะ เมื่อหอมดีแล้วเทกุ้งเลยจ้ะ ผัดให้กุ้งสุก เมื่อกุ้งสุกดีแล้วปรุงรสได้เลย ซอสหอยนางรม น้ำปลา ซอสปรุงรส น้ำตาล ผัดส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วใส่เส้นหมี่แช่น้ำลงไป ผัดส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง ขั้นตอนนี้ไม่ต้องผัดนานนะจ๊ะ เดี๋ยวกุ้งกับเส้นจะเละจนเกินไป เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีเทน้ำเปล่าลงไปสักหน่อย ใส่ผักกระเฉดได้เลย ผัดส่วนผสมให้เข้ากัน ผัดไปให้ผักกระเฉดสุกเลยนะคะ เมื่อผักกระเฉดสุกดีแล้วจัดเสิร์ฟเลยเถอะ พร้อมทานแล้วจ้าเมนูผัดหมี่กุ้งกระเฉดเสิร์ฟถาดใหญ่ปังๆ พร้อมทานเลยทุกคน เห็นไหมคะวิธีทำไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะจ๊ะ ใครอยากลองทำทำตามเดียนได้เลย แล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยว่าชอบไหมนะคะ ก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะก๋วยจั๊บยวนหมูหิว 3 ห่อ 100 บาท ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลยจ้า